สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว คลิปนี้ EP นี้ตามคำขอครับรีวิวเขาช่องตากิ่วโดยการใส่วิดีโอมุมสูงภาพมุมสูงขึ้นไปเบิ่งเลยทุกคนอย่ารอซ่าตอนนี้อากาศฮ้อนฮ้อนฟ้าวบินฟ้าวแล้วว่าเป็นอย่างเด้อากาศฮ้อนเราแบบวิดีโอมันบันทึกคลิปไปแล้วโดรนมันจะนอกอะนะฮ้อนแห้งทุกคนตอนนี้อุณหภูมิโดยประมาณอยู่ประมาณ36 37 องศามาแจ้งข่าวเขาช่องตะกิ่วในมุมกล้องนี่บ่รู้ว่าทางหลวงอหยังนี่นะแต่ที่แน่ๆตามมุมกล้องนี่รถเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นจอดอยู่นี่เพิ่นจอดพักในโฮมนี่ล่ะผู้ใดผ่านไปผ่านมาบ่ต้องย้านว่าวังเวงเลยเจ้าหน้าที่เพิ่นเฝ้าอยู่ตลอดทางนี้ตรงดิ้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 งไปพุ่นคือไปอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วส่วนมุมนี้ล่ะแอดมุมนี้แวบหันมา หันพุ่งพุ่นก็ไปตาพระยากันล่ะครับผมเส้นนี้ไปสะดวกกว่าเส้นวังหันถ้าผู้ใดจะไปตาพระยาหรือต้องการ หูเส้นทางว่าจากตาพระยามาช่องตะกิ่วมายังไงล่ะเอสเอ้ยมีคลิปครับผม ผมลงคลิปไว้เดี๋ยวก่อนหน้านี้ผมไลฟ์สดไว้ส่วนคลิปที่ผมรีวิวที่จะขึ้นเขาช่องตะกิ่วนี่ก็เป็นคลิปถัดไปละทุกคนรอถ้าเบิ้งเดี๋ยวผมจะอัพคลิปให้เบิ้งรีวิวถนนจาก ตาพระยา มาเขาช่องตะกิ่วนี่มันสวยนะ
Max altitude reached.
มันสวยแบบใดละเอ็ดมันคือมีแต่ไอ้ทุ่งนาแต่ละ <laughs> มันก็สวยแบบทุ่งนานะเอาหันขวามาเบิ้งมุมทางขึ้นเขาช่องตะกิ่วโอ้มันหย่อนแสงพี่น้อง มันหย่อนแสงยังคักเลยนี่เส้นทางสายธรรมชาติผู้ใดจะมากะ เฮ็ดจังไดเนี่ยมันต้องเตรียมอะไรบ้างอ่ะทุกคนคือหนึ่งล่ะน้ำมันต้องหลายไว้ก่อนล่ะสองสัญญาณอินเทอร์เน็ตบ่เสถียรหรือบ่ดีแต่ว่าช่วง7วันอันตรายช่วงสงกรานต์อาจจะมีรถ mobile พวกAIS หรือ True Move หรือ dtac อะไรก็ตามแต่เพิ่นจะมาปักในเขาช่องตะโกดังนั้นสัญญาณอินเทอร์เน็ตมีแน่นอนแต่ตอนนี้ตอนที่บ่ทันได้ฮอด7วันอันตรายบ่ทันมีเด้ หลายคนถามว่าแอดมองใดล่ะนี่อยู่มองใดของจังหวัดสระแก้วมันอยู่ใดล่ะแอด มันก็เป็นเส้นทางระหว่าง จังหวัดเนาะสระแก้วกับบุรีรัมย์ หรือว่าอำเภอฝั่งนี้นะถ้าเป็นฝั่งช่องตะกิ่วก็เป็นอำเภอตาพระยากับอำเภอละหานทราย เส้นทางเลี่ยงรถติดช่วงเทศกาลของเขาช่องตะโกหรือว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุอยู่ในเขาช่องตะโกพี่น้องจะมาช่องตะกิ่ว แต่ว่าส่วนหลายเวลาเกิดอุบัติเหตุปิดถนนนี่เจ้าหน้าที่เพิ่นบ่ค่อยเปิดเด้ จะเปิดเฉพาะช่วงเทศกาลเนาะมีอย่างแน่ล่ะเทศกาลที่ทาง เส้นทางช่องตะกิ่วเพิ่นเปิดไหม ก็จะมี ปีใหม่ สงกรานต์ หรือเทศกาลอย่างอีกผู้ใดที่เบิ่งอยู่หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เบิ่งอยู่ก็ลองคอมเมนต์บอกแฟนเพจมาได้เด้อ นี่เป็นเส้นทางหลายคนว่ามันอ้อมมันก็อ้อมนะแต่ถ้าเกิดผู้ใดบ่ฟ้าวสามารถใส่ได้อาจจะสะดวกกว่าช่องตะโกก็ได้ ผมคาดว่าช่องตะโกนี่อีกมื้อสองมื้อนี่ก็น่าจะแน่นพอสมควรแล้วล่ะ คือการเดินทางพี่น้องอาจจะเดินทางแต่วันที่10 10 11แต่หลายโรงงานนี่12ปิด12ปิดเดินทาง12 13แต่บางคนนี่ผมว่า10ก็เดินทางแล้วล่ะจากที่ผมสำรวจมา <laughs> นี่ๆ ให้เบิ่งภาพมุมสูงตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์ อยากเห็นวิดีโอรีวิวถนนจากตาพระยาขึ้นไปหาช่องตากิ่ว แล้วไปอำเภอละหานทราย กดติดตาม ผมลงคลิปต่อจากนี้ล่ะ รอถ้าเบิ่งครับผม คลิปนี้ EP นี้ก็ประมาณนี้ล่ะ มันค่ำแล้ว เดี๋ยวผมสิถ่ายคลิปรีวิวถนนจากไอ้นี่ไปช่องตากิ่วบ่ได้ รอถ้าเบิ่งเด้อ คลิปนี้ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ